สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 23 นะครับเดือน 5 2566 นะครับมัดรวม 4 นอยนะครับเมื่อวานนี้ของเรานะครับของเรานั้น ในรอบปกติที่ผมเน้นให้เนาะมาแค่สายรูดนะครับเมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง 8 รูด 5 ไปนะครับ5 มารอบเดียวเองเมื่อวานนี้ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครตามสายรูดในรอบปกตินั้นก็ได้เฮกันนะครับสายรูดส่วนสายเจาะนั้นไม่มานะครับ ผมลืมแผ่นกระดาษอันนี้ไว้ที่ห้องนะครับพี่เช้านี้รีบเนาะนะครับอย่างที่บอกว่าบางครั้งผมทำคลิป2ที่นะครับก็ที่ห้องบ้างแล้วก็ที่ทำงานบ้างนะครับเนาะถ้าเกิดที่ทำงานก็จะเป็นกระดานแบบนี้นะครับผม ก็แนวทางนะครับก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับของวันนี้คำเตือนนะครับแนวทางทุกๆแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะนะครับวันไหนเข้านะครับก็ดีใจกับพี่ๆสมาชิกนะครับวันไหนหลุดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม วันนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวของเรานะครับ เลขวิ่งกับเลขรูดนะครับผมตัววิ่งเนี่ยผมได้ ตัววิ่งผมได้เลข6นะครับพี่ๆส่วนสายรูดผมให้ไปที่เลข4นะครับ เน้นรอบปกตินะครับวันนี้ลอง นะครับผมลองรอบพิเศษนะครับวันนี้ตัวรองเนาะ ถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับสายรูดนะครับ40 41 42 43 44นะครับ45 46 47 48 49นะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับพี่ๆเนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับรู้สึกว่าที่ทำงานผมเนี่ยก็ ไอโควิดก็เริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับก็เป็นหลายท่านเนาะอาการก็อาจจะไม่รุนแรงแต่ก็ถือว่าเยอะนะครับเป็นเยอะอยู่นะครับผมเนาะก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็อาการไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตรวจแล้วไม่ขึ้นนะครับผมเนาะ สำหรับนะครับแนวทางในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ แนวทางในตัวเน้นตัวเจาะ ผมให้ไปที่41 42 46 47 48นะครับผม41 42เนาะ46 47 48นะครับสายเจาะ หลักร้อยผมให้ไปที่เลข6นะครับผมก็จะเป็นในที่ 6 4 6 6 4 8 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับ มัดรวม4นอยนะครับเน้นในรอบปกติลองรอบพิเศษนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่ได้แนวทางตัวเด่นจากผมนะครับหรือว่าได้แนวทางตัวเด่นจากอาจารย์ท่านอื่นนะครับแต่ว่าอยากลองเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคดูนะครับก็ที่ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์999นะครับรับรองว่าบ้านนี้เข้าไปแล้วนะครับแอดมินใจดีนะครับเนาะเข้าไปสอบถามดูก่อนได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ